ขายไม่เสีย
หืม
เสียต้องขายใหญ่
อืม
ขายไม่โหลด
มะม่วงแก้วบ้านด้วยจ้า ไปทางบ้านกวดจ้าวันนี้ ไปทางบ้านกวด มะม่วงแก้วจ้ามะม่วงแก้ว แก้วบ้านด้วยจ้า มะม่วงกระหล่อนในผ้าก็จะได้เก็บขายแล้วพี่น้อง
ไหนอยู่นะ
นี่เลย ไปทางบ้านกวดเหมือนกันนี่วันนี้
นี่เลยเขาขายนี่แหละ
ข้าเอาอะไรเบิ่งน้ำดอกไม้ แก้ว เขียวเสวย
เรื่อย
ซอยไข่หมดแดงยังไม่ได้ทำเลยพี่น้องเอ้ยมาเก็บมะม่วงอีกเลย
ได้มาเยอะไหม
เยอะเป็นโลเลย
เป็นโลเลยนะ
ไอ้นั่นนะ
อะไร
ไอ้อะไรวะอีนุ่น
ฮะ
อีนุ่น
นุ่น
หรือว่าพักสาบ คนไทยเขาเรียกว่าพักสาบ
สาบ
จักใช่หรือไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อะไรหรอก
ไอ้พี่โนดพี่โนดแกเรียกว่าพักสาบ
เหรอ
อันนี้รอยอะไรนี่รอยพิงนี่
เออเพิ่งจับเลย
มาเด้อจ้ามาช่วยยายพา
โอ้โหเก็บ
เก็บมะม่วง ไปทางบ้านกวดจ้าพี่น้องจ๋า
วันนี้จะไปลายโลไปเลย
ไปทางบ้านกวด
จะไปบางก็อย่าลืมไอ้อะไรนะไก่ต้มน้ำปลานะ ไก่ต้มน้ำปลา
ไข่
เอาแล้วขายดีเลย
ไก่
เส้นนั่นแหละ
ไก่ต้มน้ำปลานะ
เออเขาวางขายโอ้อย่าลืมครับ
ทางทาง
จะหน่อยนะของฝากของเลยโอ้ยดีเด่นคนนึงนี่อย่านะ
มะม่วงกระร่อน
ทำไมใช่ว่าเมียฝรั่งมาวะ
เมียฝรั่งไหนอ๋อเขาจะพาเขา
อะไรนะ
เขาผ่าพวกเขาอีวันก่อนเนี่ยเอ็งแกมาก็ตะเบี้ยวไปแป๊บเดียว
เออ
แกก็มาไม่พอ
มาเลย
อืม
มาจะเดินมาคอยนี้เราหาใช่เอ้ยยังดีเดินนี่เงี้ย
ตอนนี้ทางบ้านในพาเขากำลังฮิตมะม่วงหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวนี้แหละโอ้ยยังดีขายดี
ทุกอย่างก็ไม่เอาเลยแต่หาย
เออดูพี่เดียว
มุงลูกใหญ่
พี่น้องดูพนักงานนั่งเก็บมะม่วง โอ้ยพับเพียบเลย
พนักงานไม่ไหวพนักงาน
โอ้นั่งเฮ้ยนั่งแล้วปวดหลังเลยยังยองอะไร
ฉันปวดหัวเข่า
จริงยังนั่งเหมือนนี้เลย
นั่งพนักงานไม่ไหวแล้วพนักงาน
ให้ก็ติ ไปทางบ้านกวดจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้